สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ครูชื่อครูสิริรัชนีกร เวียงวะไล สอนวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า วันนี้เราจะมาพบกันเกี่ยวกับเรื่องสำนวนคำพังเพยสุภาษิตนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งนักเรียนเคยเรียนมาแล้ว ถือว่าเป็นการทบทวนก่อนสอบปลายภาคเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนนะคะ อ่านหลายๆรอบเพื่อเราจะได้ เข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุด ดินสอ อุปกรณ์ สีมาให้พร้อมนะคะ พร้อมกับหนังสือพอวขึ้นมาได้เลยนะคะ แล้วเปิดในหนังสือในหน้า หกสิบแปด หกสิบเก้า คอยไว้นะคะ และ เจ็ดสิบ เปิดหน้า หกสิบแปด ก่อนนะคะ คอยไว้นะคะ ตั้งใจให้ดีที่สุดนะคะ อย่าเบื่อนะคะ ทบทวนอีกรอบหนึ่ง อ่า นะคะ เข้าใจไหมลูก ค่ะ เราจะมาเรียนสำนวนคำพังเพยและคำสุภาษิตเลยนะคะ อันดับแรกคือสำนวนตั้งใจนะคะ สำนวนก็คือถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานมาแล้ว มีความหมายไม่ตรงกับตามตัวอักษร หรือมีความหมายอื่นแฝงอยู่ เป็นเชิงเปรียบเทียบ ไม่มีหลักฐานบ่งชัดแน่นอนว่าสำนวนมีขึ้นตั้งแต่สมัยใด และเป็นคำกล่าวของผู้ใดนะคะ เช่น แพแตกดาบสองคม เล็กพริกขี้หนู อย่างนี้เป็นต้นเป็นสำนวนนะคะ นักเรียนก็ดูตามตัวอย่างในหน้า หกสิบแปด ไปด้วยนะคะ อย่างเช่น ภาพเป็นนกสองหัวนะคะ เห็นไหมคะ เราก็ทำภาพนกสองหัว อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ดาวล้อมเดือน อันนี้เป็นสำนวน กาคาบพริกเป็นต้นนะคะ อันนี้เป็นสำนวนที่ บ่งบอก ชัดเจนว่าสำนวน นะคะ <coughs> มีความหมาย เชิงแอบแฝงเปรียบเทียบอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้แล้วนะคะ ต่อไปคำพังเพย คำพังเพยก็คือถ้อยคำหรือข้อความที่กล่าวสืบต่อกันมาช้านานเหมือนกัน โดยกล่าวเป็นกลางๆเพื่อให้ตีความเข้ากับเรื่อง มีความหมายลึกซึ้งกว่าสำนวน แฝงข้อคิดคำสอน แต่ไม่ได้เป็นการสอนโดยตรง เหมือนสุภาษิต เช่นยืมจมูกคนอื่นหายใจ ยืมจมูกคนอื่นหายใจคำพังเพยนะคะ ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ซื้อควายหน้านา ซื้อผ้าหน้าตรุษ คือหน้าตรุษจีนหน้าอะไรต่างๆนะคะ หน้าที่เป็นเทศกาลต่างๆนะคะ ค่ะตัวอย่างหน้า หกสิบแปด คำพังเพยอย่างเช่น เข็นครกขึ้นเขา เห็นไหมคะ มันยากลำบากขนาดไหน ปลาหมอตายเพราะปาก น้ำลดตอผุดเป็นยังไงนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของคำพังเพยต่อไปสุภาษิตคำสุภาษิตก็คือถ้อยคำที่กล่าวเพื่อให้คติสอนใจ ให้ประพฤติดีงามถูกต้องสุภาษิตจะเป็นข้อความสั้นๆแต่มีความหมายลึกซึ้ง และเป็นหลักความจริงเช่นคบคนพาลพาลไปหาผิดอย่างนี้เป็นต้น คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล เอาใจเขามาใส่ใจเรา ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานอย่างนี้นะคะเป็นคำสุภาษิตในหน้าหกสิบเก้าข้างบนนะคะ ตัวอย่างก็มีอีกความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีเห็นไหมคะ หรือธรรมะธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม นกน้อยทำรังแต่พอตัวอย่างนี้เป็นต้นนี่คือตัวอย่างของสุภาษิตนะคะ เรียบร้อยแล้วนักเรียนลองเปิดไปในหน้า เจ็ดสิบ หน้าเจ็ดสิบนี่ก็เป็นสำนวนตัวอย่างเหมือนกันมีเยอะแยะ สำนวนอย่างเช่น ฝากผีฝี ฝากผีฝากไข้ ไม่ใช่ฝีนะฝากผีฝากไข้ น้ำซึมบ่อทราย เด็กอมมือ กินบ้านกินเมืองมือสะอาดสวมหน้ากากอย่างนี้ก็เป็นสำนวนนะคะต่อไปคำพังเพย มีทองเท่าหนวดกุ้ง นอนสะดุ้งจนเรือนไหว ฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดนี่ก็สำคัญมากนะอย่างเช่นตัวอย่างเรา มีคนสองคนเล่ากันคนนั้นนะคนบุคคลที่สามไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้นะอย่างเงี้ยสมมติแล้วบุคคลที่สองก็ไปเล่าฟังอย่างเงี้ยตัวอย่างคำพังเพยไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากอย่างเช่นเด็กๆสอนง่ายแต่พอแก่ตัวมาโตขึ้นมาสอนยากแล้วอย่างนี้เป็นต้น ปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมนี่ ขายผ้าเอาหน้ารอดอันนี้เป็นคำพังเพยตัวอย่างต่อไปสุภาษิต บัวไม่ให้ช้ำน้ำให้ขุ่น อันนี้นะคะสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองอันนี้คือเป็นตัวอย่างของสำนวนคำพังเพยสุภาษิต นักเรียนก็สามารถดูได้นะคะเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็จะได้ทำในแบบฝึกหัด นะคะในหนังสือ นะคะดูตัวอย่างในหนังสือหน้าหกสิบแปดกับหกสิบเก้าข้างบนนะคะนักเรียนก็ทำภาพลงไปใน สมุด เลือกเลยนะคะ อาจจะไม่นำภาพสำนวนเหมือนตัวอย่างในนี้นักเรียนอาจจะคิดเองหรือค้นคว้าในพจนานุกรม ค้นคว้าในเน็ต ก็แล้วแต่นะคะนักเรียนหามา อย่างละ เอาเท่าไหร่ดีจ๊ะ อย่างละสามพอนะเพราะหลายวิชาอย่างละสามภาพสองภาพอ่ะสองภาพพอละสองภาพนะคะอย่างเช่นสำนวนนักเรียนก็ทำภาพสมมุตินักเรียนทำภาพนกใช่ไหมคะมีสองหัวนักเรียนก็เขียนใต้ภาพว่านกสองหัวแล้วก็ระบายสีให้สวยงามซะ มีสองภาพ ต่อไปคำพังเพยนักเรียนก็ทำสองภาพแล้วก็วาดภาพให้สวยงามระบายสีเอาศิลปะเข้ามาช่วยนะคะแล้วนักเรียนก็เขียนคำใต้ภาพ เหมือนตัวอย่างหน้าหกสิบแปดอย่างเงี้ยทำลงในสมุดให้สวยงามมีคะแนนให้ด้วยนะคะเป็นส่วนหนึ่งเข้าใจนะคะแล้วก็ฝึกพูดฝึกไปนะคะเข้าใจใช่ไหมคะอันนี้เป็นตัวอย่างของคำสำนวนคำพังเพยคำสุภาษิต นักเรียนก็ตั้งใจแล้วแต่เราจะได้ เก่งขึ้นนะคะ บ่อยๆค้นคว้าทำด้วยตนเองนะคะเชื่อเลยว่านักเรียนต้องตั้งใจเพราะว่าหยุดอยู่ที่บ้านนักเรียนก็เบื่อละใช่ไหมคะตั้งใจนะคะหยุดตั้งสองอาทิตย์สองสัปดาห์นักเรียนก็ต้อง ศึกษาหาความรู้นะคะเตรียมตัวสอบเหลืออีกเดือนเท่านั้นนะคะเดือนกว่าเดี๋ยวนี้ก็ปลายเดือนละเข้าปลายเดือนแล้ว เห็นไหมคะเดือนกุมภามีนาแล้วก็สอบแล้วนี่นะต้องตั้งใจให้ดีที่สุดนักเรียนก็ นำสมุดขึ้นมาเขียนตั้งใจด้วยตัวบรรจงเขียนสวยๆแล้วส่งครูในวันเปิดเรียนนะคะไว้พบกันนะคะเข้าใจไหมลูก รักษาสุขภาพ ของตนเองเพื่อเราจะได้มาเรียนหนังสือได้อย่าง ดีนะคะค่ะสวัสดีค่ะพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ